อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำ ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขาย ID เกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม มาแล้ว ตุ่นมากับหอย บริการเติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย 100%บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ID ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ID คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ID ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GG Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มีในเกม ROV ในโหมด carano chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม แล้ววันนี้ครับเปิดเกมมาก็อยู่ในโหมดขโมยไอเทมนะครับ หลังจัดการศัตรูได้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งโหมดนี้ก็อยู่ที่ดวงเลยครับว่าเราจะจัดการบ้านอื่นได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่า combo ที่ผมจะเล่นในวันนี้ครับเหมาะสำหรับโหมดนี้มากครับ เพราะว่าต้องการพลังงานนิดนึงเพื่อให้ combo มันโคตรโหดนะครับคุณผู้ชม ซึ่ง combo ที่ผมจะเล่นในวันนี้มันก็คือ 6 Battle Mage กับ 3 Demon ครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับผมไอเทมชิ้นแรกมาก็ได้นะ ชอบนะครับสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับเป็นทางด้านของไอซับเกราะนะครับ เราก็ยืนชิดๆติดกันไว้นะครับคุณผู้ชมนะครับเปิดมาแล้วก็หาตัวมาแบกก่อนโอ้โหมี3บ้านเองนะครับ ลงตัวแค่3บ้านนะครับคุณผู้ชม เราก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับใครมากนะครับโอ้โหตัวมาเต็มๆผมก็ซื้อไว้ให้เต็มๆไปเลยนะครับคุณผู้ชม ซื้อไปเลย ไปครับเรื่อยๆฮะ ก็สำหรับนะครับคอมโบนี้นะครับเรียกได้ว่า6 Battle Mage นะครับกับ3 Demon นะครับผมก็จะเน้นหลักๆเนี่ยไปทาง Demon นะครับผมถ้าของเหลือก็จะใส่มาทางด้านของ ดีแลกนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้มาดูกันถ้าว่าของจะเหลือหรือเปล่านะครับ น่าจะชนะนะฮะ โอเคครับ สวย โอ้โหฟอเรนติโนลอเรียลทูเรนนะครับผม อันนี้ฟอเรนนะครับ โอเค ขายแฮเตะไปเลยนะครับผม ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ไปครับตอนนี้เราเนี่ยได้ตัวหลักๆมาแล้วนะครับอย่าง2 Battle Mage นะครับผม2 Battle Mage Demigod นะครับผมแล้วก็ Florentino นะครับคุณผู้ชมแล้วก็ตัวนอร์แมนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ละ ดูซิว่าตอนนี้เหรียญเรามี24นะครับ36ขายไวโอเลต ขายคิวเลน โอเค ขายให้หมดครับ เพราะว่าจะได้ขึ้นเป็น เหรียญปกติ 40 นะครับผมรอบนี้นะครับ ไม่งั้น ช้านะครับ เดี๋ยวเราไปหา นอร์แมนอีกหนึ่งตัวนะครับแต่ผมว่ารอบถัดไปเขาน่าจะเจอบ้านที่เล่นแพ้ต่อเนื่องอยู่นิดนึงไอเทมชิ้นถัดมาครับ ซ้ำๆกันไปนะครับผู้ชมโอเคได้อยู่นะครับชิ้นนี้ก็ได้อยู่นะครับผม ใส่มาหลอดไปเลย2ชิ้นกระโดดเลยนะครับผม ผมจะ วีร่าเอ้ยอลิสเอาอลิสลงดีกว่า วีร่าเดี๋ยวค่อยซื้อนะครับ ขายใครดี ขายตูเลนก็เสียดาย ขายวีร่าก็ได้เนาะเดี๋ยวค่อยซื้อใหม่นะครับผม เดี๋ยวก็มานะครับ โอเคครับเจอบ้านนี้ มีสมุดเขียวกับทางด้านของไกอานะครับผม น่าจะชนะนะ เราน่าจะชนะ หรือเปล่า ก็ลูดรัวเกิน โอเคเกือบไปแล้วนะครับคุณผู้ชม อ้าว ไอเทมมันอะไรกันครับเนี่ย3ชิ้นรวดเลย ไปครับยืนติดกัน buff กันเองนะครับผม คือโล่เยอะมากเลยครับตอนนี้นะฟอเรนติโนเรานะครับโล่อย่างเยอะนะครับผม แล้วตูเรน2ดาวครับ
The door to another dimension opens now.
ก็สำหรับนะครับ combo ที่เราจะเล่นนะครับ6 Battle Mage ใช่ไหม6 Battle Mage กับทางด้านของ3 Demon นะครับก็มีทั้งหมด9ตัวนะ Battle Mage ที่เราใช้ก็นั่นแหละครับผม แลสลอเรียลตูเรนครับลอเรียลตูเรนนี่ขาดไม่ได้ครับเป็นได้พลังงานต้นจาก Demigod ด้วยนะครับผม แลสลอเรียลตูเรนนะฮะแล้วก็มีทางด้านของ จินน่านะครับผมแล้วก็ ลิเลน่าดีแลกนะครับผมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Demon ก็ตัวแบกของเรามีม้าวีร่าวอลคาร์ดเอ้ยอะไรวะตัวเดียวกันม้ากับวอลคาร์ดครับวีร่ามาลอดนะครับคุณผู้ชมเฮ้ยโดนหรือเปล่าณจุดนี้แล้วโอเคครับชนะไปนะครับผม ต่อเนื่องไปยาวๆครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะผม ตัวสุดท้ายนะ เอาจริงใส่อิลูเมียก็โกงนะครับคุณผู้ชมโกงแต่มันจะโกงเกินนะครับโกงเกินนะครับ ก็ผมจะใส่เป็นฉีนะครับผม ฉีเพราะว่าผมจะใส่เป็นฉีเพราะว่า เราจะไว้เตะขัด skill ได้นะครับผม เปิดปุ๊บ เตะขัด skill เลยนะครับผม แล้วก็รัวได้อีกนะฮะแทบจะไม่ต้องใส่ item นะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มีตัวจะลงนะครับเพราะว่ารีบ up level นะครับผม ดูก่อนซิว่าไหวหรือเปล่านะฮะณจุดนี้แล้วรอบที่8โอเคไหวครับเจอบ้านนี้นะครับผม โลรอเรียวอย่างเยอะฮะอลิสว่าไงครับใบได้หรือเปล่าครับวงนี้ โอ้ยฟอเรนติโนโดนแทงครับแต่ดูเลือดมันไม่แทงฟอเรนคืนนะครับ โอเคครับชนะอยู่ รอบนี้ครับ อัพขึ้นเลเวล7ครับผม วีล่าผมก็ไม่ซื้ออีกแล้ว ไป ตอนนี้ ยืนแปลกๆหน่อยนะ ไปเลยครับ ตัวหลักๆแล้วก็มี ลอเรียวฟอเรนทูเรนนะครับผม โอเคครับเจอบ้านนี้ชนะแบบชิวๆเลยนะครับ ตัว damage เขาเป็นทางด้านของไฮยาเตะแต่ยัง1ดาวอยู่นะครับ ก็ไม่น่าคณามือนะครับคุณผู้ชม ชนะต่อเนื่องแบบ ยาวเหยียดนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเอาซีเนียลมาลงก่อนนะครับมา3ตัวเลยอย่างนี้ต้องเอานะครับผมเพราะว่า เดี๋ยวจะใช้เป็น
Achieve peace through
2เซนนะครับ ซีเนียลเราก็จะ ต้อง ใช้นะครับผม รอปลดระวางก็ต่อเมื่อ ได้ฉีนะ ฉีเนี่ยคือตัวเป้าหมายที่ผมจะต้องใช้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรา เปิด skill แล้วฉีเตะได้เลยนะครับ ยิ่งมี item sup นี่ sup เล็กชิ้นนี้นะครับไม่ต้องใส่ของนะครับฉีแต่ถ้ามันเหลือขนาดนี้ก็ใส่ให้ชิ้นหนึ่งก็ได้ได้โล่ได้เกาะด้วยได้เลือดด้วยนะครับผมคุ้มนะ item ชิ้นนี้ Rank Breaker ครับผม ได้
I am heaven's will.
มาลอดครับ
Shall I compare thee to a summer's day?
ฟอเรนติโนเรายัง1ดาวอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยเราลงเป็น4 Battle Mage ก็คือ
To a summer's
ลอเรียวเราเนี่ยจะ skill ได้รัวมากๆนะครับแล้วก็ใบอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับคุณผู้ชม มา สวย ว่าเราจะเอา โอเคครับตัว damage เขาหายไปแล้วครับแต่ว่าซีเนียลตัวนี้เขาใส่ทางด้านของ ไกอานะครับ ฟอร์เรนเอาฟอร์เรนละตุย ไปเลยนะครับโอ้โหแล้วซีเนียลมันฮิวต่อเนื่อง เอาไม่ลง เอาไม่ลงนะจุดนี้เอาไม่ลง โอ้ ก็อืดเกินบางทีเนาะ สมุดเขียวครับโอเคครับตานี้นี่ item มาแบบก็ดีนะ item มาแบบใช้ได้เลยนะครับผู้ชมอันนี้คือ สมุดเขียวเนี่ยมา แน่นอนครับผมดีดแน่นอน แต่จริงๆนี่เซตให้ อิลูเมียได้นะครับอิลูเมียเนี่ยน่าจะ skill รัวมากๆนะครับ เราเรียกไม่เอาแล้ว
Yeah, your heart only beats for me.
มาอย่างนี้ดีกว่า โอเคครับเจอ element นะครับคุณผู้ชม ไหวหรือไม่น่าจะไหวอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ถ้าไม่เจออึดๆแบบเมื่อกี้นะครับ แล้วเราเรียกเราไปยืนอยู่ตรงวงทะเลทรายเฉย โอเคครับสวยครับ เยี่ยมฮะ เดี๋ยวรอบหน้านี่ ยังขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเราไปขึ้น เลเวล8ที่รอบ13แล้วกันนะครับ ขึ้นไปเลยดีกว่า โอเค ขึ้นเลยแล้วกัน อันนี้ไป2อัน2อันก็กระโดดแล้วนะครับ ไงดีนี่ดีกว่ายืนชิดๆกันไว้นะครับ มา พร้อมครับ ปึ๊บ
Hereafter,
กระโดดโอ้โหแล้วดู มาหลอดไอ เพต้ามันเป่าพอดีเลยครับคุณผู้ชม เห็นไหมน่าจะชนะนะครับ โอเค รอบถัดมาเนี่ยขอตัวแบบ ออกเลยนะ ขอตัวตึงๆออก ม้ามา เลย ไม่มาโอ้โหเพต้านาคอสนี่คือแบบลงมานี่ได้ skill แน่นอนนะครับ แต่ว่าเราไม่ใช้ครับผมเราไม่ใช้เราก็จะไม่เหลียวแลนะครับ ไม่กักด้วยผมใจดีนะครับคุณผู้ชม ไปครับมาหลอดกระโดดครับผม ตูม ไหวไหมเอ่ยไหวไหมเอ่ย น่าจะได้อยู่นะ โอเคครับ สวย ชนะแน่นอนปาบ วันนี้แพ้ไป1รอบนะครับผม
Not
Face the seven incarnations.
ครับ มาหลอด2ดาว
Your heart only beats for me.
ตัวละ5เหรียญยังไม่ออกนะครับ ถ้าฉีมานี่ จัดเลย เดี๋ยวเราต้องเอาแรสออกนะครับ เพราะว่าเราจะใส่ทางด้านของ ดาซี่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะได้เป็น3เมตรนะครับคุณผู้ชม ความแรง skill ของ ทีมจะได้แรงขึ้นนะครับผม เฮ้ยตัดเลือดคอยอย่างชั่ว ชิ้นหนึ่งก็ดีนะครับผม แต่ถ้าไม่มีก็ ไม่เสียหายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เรา เป็นทางด้านของ demon นะครับผม demon มันก็จะแรงอยู่แล้วนะครับ true damage นะ เจอ support เจอ element ก็ทะลุหมดนะครับผม มาหลอดกระโดดใส่
What is my target?
The fragrance of romance is truly intoxicating.
มา ผมยังยืนประกบอยู่นะครับ นี่เพต้า โอ้ยโดนเป่ารวบปะเนี่ย
The fragrance of romance
โดดสวยครับ มาหลอดไม่โดน damage เฉย โอ้ย บ้านนี้มีม้า แล้วมาหลอดผมถือตัดเลือดยังไม่ได้ตีม้าสักแอะนะครับ เอาลงหรือเปล่าเราเลี้ยวเรามีคาถาบ้ายโอ้โหโดน stun อีกเรียบร้อยครับไม่ลงครับคุณผู้ชม เอ้ย ตุยเลย เอ้าหินเซนฮะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับก็เอามานะครับผม เดี๋ยวไว้ใส่ม้าก็ได้ม้าจะตีติดใบได้นะครับผมโคตรตึงแน่นอน แต่ทางด้านของฉีผมก็จะเอาลงอยู่นะ โอเคครับแล้วม้ามาครับคุณผู้ชมนะจุดนี้ลง3 demon ไปเลยทันทีทันใดนะครับผม ไม่ต้องใช้แล้วฟอเรนติโน
How shall you please me?
<coughs> เอาแรงเบเกอร์ใส่ครับแล้วก็หินเซนใส่นะครับคุณผู้ชม ไปครับตอนนี้เป็น4 Battle Mage กับ3 Demon นะครับผมแล้วเจอเอลครับผมกระทืบหน้าไปมาหลอดกระโดดไปเรียบร้อยครับผมตัว damage เขาอย่างทางด้านของเทนตุยไปแล้วนะฮะแล้วว่าไงม้าผมกระทืบหน้าไปอีกหนึ่งทีครับเรียบร้อยเรือน้องหมึกปล่อยน้ำใส่หน้า ยกลอยเข้าไป-29โอ้โห หนาวยันล่องตูดนะครับผมลบเยอะขนาดนี้บอกกันเลยว่าขนลุก ป้าโถ จุกเลยฮะลบเกือบ30นะครับผม ใครเห็นก็ว่าตุยแน่นอนนะ ฉีมาแล้วครับ ฉีมาแล้วก็ เอาลงเลยนะครับผมไม่ต้องรีรอนะครับผู้ชม ปลดระวางซีเนียลเรียบร้อย อันนี้ให้ฉี่แล้วกันนะครับ จะได้แบ่งพลังงานให้ทูเลนได้นะครับ
Press 40 gold bars.
เตะเข้าไปก่อนครับผมมาหลอดกระโดดตู้มเข้าไป หมาโอ้โหหมาตุยไปแล้วฮะ แต่ก็น่าจะสบายอยู่นะครับน่าจะรอด หลวงพี่จินน่าครับ skill สวยฮะ เฮ้ยนาคอสมันตุยได้ไงอะ ไม่ดูเลยเมื่อกี้มีก่อเกิดแล้วก็อยู่ดีก็ตุยหายไปนะครับ โอเคฮะตอนนี้ตัวละครที่ยังขาดเนี่ยเป็นดีแลกนะครับแล้วก็ลิเลน่านะครับคุณผู้ชม ดีแลกกับลิเลน่านะ
Justice reigns supreme.
มาครับ เจอบ้านนี้ม้าทืบ มาหลอดกระโดดฮะอุ้ยแล้วเพต้าเป่า หลวงพี่จินน่า skill ม้ากระทืบ อ้าวเรียบร้อยจุกจุกลบ23โอ้โห แล้วทำไมข้างล่างเขาตัดคะแนนกันเองเยอะจังเลยนะครับ รอบที่19ดูบ้านเราสิ เหลือ88นะ ไอ้บ้านเราก็ตึงเกิน เดี๋ยวรอบหน้าอัพแล้วรีบ ขึ้นเลเวล รอบหน้าขึ้นเลเวลครับแล้วก็รีหาตัวเลยครับเพื่อที่จะได้ full combo ได้ไวที่สุดนะครับ <coughs> ผมว่าเนี่ย จัดการเจอบ้านไหนเราน่าจะจัดการได้นะครับ อันนี้แรงเมเกอร์ให้มาหลอดดีกว่านะครับ มายืนค้ำหัวละ โอ้โห นี่คือแบบ อันนี้คือแบบ เอาจริงๆนะ มาหลอดเราเนี่ย ยืนกระโดดอยู่กับที่ก็ได้ แต่ว่าผมขอส่งแรงเบเกอร์ไปแล้วกันนะครับ เพื่อได้ประโยชน์สูงสุดนะครับผม ลีเลียนามานะครับ ผมหา โอ้โห ดิแลกก็มาพร้อมไปเลยครับ ลงไปเลย อันนี้ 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 ซื้อตัวก่อนนะครับ แล้วก็ อันนี้ โอเคครับ 6 Battle Mate นะ แล้วก็เดี๋ยวเอาของใส่ให้ ดีแลกนะครับผม นี่ผมต้องยืนยังไงวะเนี่ย ดีแลกอยู่ไหนอ่ะ อันนี้นะครับ แล้วก็ไป ลืมเอาคาถาใบใส่ให้ม้า อ้าว ที่สำคัญลืมเอาตูเรนลงด้วยครับ มาหลอดก็กระโดดได้อยู่ครับ แต่ตอนนี้เราก็เป็น6 Battle Mate อยู่นะ ชนะนะครับผม ก็ตุยเหมือนกันมั้ง ไม่แตกนะครับ ไม่แตก 23 นะครับ ลืมเอาแลสออกนะครับผม ตอนนี้แตกไปแล้วครับ 1 บ้านนะครับผม 2 บ้าน สมุดเขียวอีก1เล่มไปเลย สมุดเขียวเล่มนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ มาหลอดก็เอาเรื่องอยู่ ให้ดีแลกนะครับ ครับ ดีแลกแล้วก็ ยิงแบบชิวๆแน่นอนนะครับผม ปึ๊บ มาเอาเพต้ามายิงสวนหน้าไปเลยครับคุณผู้ชม เรียบร้อย ยิงสวนหน้าไปอีกที มาหลอดกระโดดสวยจัด กระโดดที่ ตูม แตกครับผม มาเราครับ มีทั้งคาถาใบ้ครับ ติด ตีธรรมดาก็ติดใบ้นะครับผม มาครับ รีแลกนะครับ มาหลอดตัวที่7ครับผม มาหลอด3ดาวครับ ซื้อไปเลยครับ ตัวเติมไม่ต้องขยับครับ ไอเทม โอเค ไอเทมก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรนะครับผม อันนี้ไป ให้ฉี่ไปครับ อันนี้ตัวเติมไม่ต้องขยับนะครับผม โอ้โห เหลือ2บ้านนะครับ 23 กับ10 แต้มนะครับผม มา จะจบได้เลยหรือเปล่า จบได้หรือเปล่าอีกบ้านเจอสำรองแล้วครับบ้านนี้เราเจอทางด้านของฟอร์เรนกับเดมิกอนครับผมแล้วก็มาลอดกระโดดไหมไม่ได้กระโดดครับโดนมากระทืบหน้าไปก่อนดีแลกนี่ยิงมาลอดกระโดดแล้วครับผมตู้มาดีแลกยิงซ้ำไป2นัดครับผมโอเคครับ ยิงเข้าไปดี โอเคครับโดนหมาทืบเฉย เอาถามจริงถามจริงถามจริง โดนม้าฆ่าตุย เป็นงั้นไปนะครับเอาใหม่ เดี๋ยวเอาตัดเลือดให้ดีแลกนะครับผม
I'm crazy, like a fox.
เดี๋ยวตัดเลือดออกให้ดีแลกนะครับ ดีแลกยิง อันนี้เอาออกนะครับ ต้องย้ายมาหลอดใหม่ เฮ้ย ไว้นี่ก่อน ทำไรครับยังมีเวลาเยอะมาโดนใบนะครับผมยิงเข้าไปก่อนครับดีแลกผมโอ้ยโคตรแรงอะ เอาจริงดินี่ไง อ๋อม้าเขาดิ้นไปเลยฮะ เรียบร้อย ฉี่ใส่หน้า แล้วก็ จบไปอย่างสวยงามครับคุณผู้ชม ตอนแรกผมจะเอามาหลอดไปฝั่งนู้นนะครับผมแต่ผมก็โยกกลับเพราะว่าไม่ได้ เอาตัวรับหัวไว้นะฮะ ในนี้ก็โยกได้แหละ เรียบร้อย เดี๋ยวไปดูสรุปคอมโบกันดีกว่าครับผม ก็สำหรับนะครับคอมโบนี้นะ6 Battle Mage กับ3 Demon นะครับโอ้โหยังไม่ได้โชว์อะไรมากมายเลยนะครับจบซะก่อนนะครับผม โคตรแรงนะครับผม นี่ ตอนจบดีแลกประฉีดตุยเป็นแถวเลยนะครับโคตรแรงนะครับเพื่อนๆ แน่6 Battle Mage 3 Demon นะครับคอมโบขำๆก็แรงเอาเรื่องอยู่ โอเคครับก็ได้ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมมีคอมเมนต์คอมโบแล้วก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ